สวัสดีค่ะน้องๆ มาแล้วค่ะมาแล้ว วันที่เรารอคอย ตอนที่เรารอคอย ถ้าพี่เพิ่งมาทำนี้ไม่ทันหรอกนะคะ น้องๆค่ะ <laughs> เพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึง <laughs> ตาก็ลายลาย เขียนอะไรตอบน้องๆก็ไม่ค่อยทันหรอกค่ะจะถือสาพี่เด้อ สายตาไม่ค่อยดีแก่แล้วนะ แก่แล้วแต่สายตาสั้นนะ พี่สายตาสั้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ18 19แล้ว นาน นานแล้วพี่สายตาสั้นอ่ะ
Fälldin 2 blev Fälldin 3.
เดี๋ยวนี้ยังเหมือนเดิมเพราะว่าพี่ก็ตรวจบ่อยๆเนาะ
Morgon för den
ตรวจบ่อยๆใส่แว่นตาให้มันพอดีพอดีมันก็เลยไม่นั่นมาก
Och den 52:a
ไม่สั้นมากแล้วก็
inrättades.
พอดีอ่ะ
Som ett resultat av
แต่ว่าถ้ามองไอ้นี่มันก็มองตัวหนังสือใกล้ๆไม่ค่อยนี่หรอกต้องมี
partiledare Magdalena
แว่นตา
Andersson
อ่านหนังสือ
förutsättningarna för att
แต่พี่ก็ปวดตา
som tolereras.
ไม่อยากใส่ ถ้ามาถึงบ้านแล้วปล่อยเลย ก็เพ่งเพ่งเอาเนาะ ยิ่งเพ่งก็ยิ่งปวด โอ้ยเนาะ
Regeringen förlorat
ไม่รู้จะทำยังไงนะคะน้องๆอ่ะ
utan av att statsministern frivilligt avgått.
วันนี้มีใครปังไหมปังไหมเมื่อคืนนี้ทำผิด โอ้ยตายแล้ว
Framstår det som naturligt
เอาดาวปกไปเขียนไว้ข้างบน
nya partiordförande får den
คิดว่าดาววีก็ใส่มันแล้วตอนลอกอะ่ะ
delas också
ก็ดูแล้วดูอีกนะ
i princip av alla
พี่ก็มั่นใจนะ
oavsett
แต่พอมาดูอีกรอบ โอ้ยนอนไม่หลับเลย
vilken regering de egentligen
คนเนาะคนเสียทั้งตัวเองเสียทั้งน้องๆเนาะ
resultatet av sina sonderingar
ตัวเองก็เสียนะคะน้องๆไม่ใช่ไม่เสียก็เล่นผิดเหมือนกัน ก็เลยตามเลย แก้ไม่ทันแล้ว
sitt uppdrag
ไปดู อ้าว โอ้ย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 อย่ามานะ บอกบ่นตัวเองอย่ามานะชุดนี้
har förutsättningar att bilda
ถ้าปิดนั่นแล้วไม่งั้นก็
så kan jag
ถูกทั้งสองชุดนะคะน้องๆ ชุดดาวเอวีจะได้แค่รูดเนาะถ้าเกิดพี่ไม่ไอ้นั่นเนาะ
Sen kan den nya regeringen
ถ้าไม่ลงผิดเนาะ
skifteskonselj
แต่ไอ้นั่นสิ โหสี่บนล่าง
begärt förlängd
น่าเสียดายมากแล้วก็04ก็มี
blir mer
โอ้สามเด้งเลยเสียดายเสียดายสุดๆนะคะน้องๆแล้วก็เกือบไอ้นี่ด้วย
får vi ju naturligtvis revidera
แต่พี่ไม่มี9ใช่ไหมไม่มี9เนาะ
Att svara på frågor.
จะให้แตกสามตัวคงไม่แตกอะ
Jag undrar hur du ser på
นะ แต่สี่มา โอ้สุดยอดเลย เสียดายผุดๆเอาใหม่เอาใหม่ค่ะน้องๆ พี่ก็จุกเหมือนกัน เบื่อ เบื่อเลย นอนไม่หลับเมื่อคืนนี้ แต่วันนี้ก็ได้ฮานอย โอ้ได้เยอะได้เยอะวันนี้ได้หลายหวยได้หุ้นพี่อะได้
Men de ändå röstar
ไอ้ที่ยิ่ง 044 244อะไรน่ะ ถ้าพี่มีนะ <laughs> ไม่พลาดไม่พลาด ไม่พลาดแน่นอนวันนี้
Tillbaka om man
สุดยอดเลยอะ อันไหนที่มันเป็นตัวเด่นน่ะก็หามหามไว้นะคะน้องๆค่ะหามหามไว้ไม่ได้เปลืองมากเท่าไหร่นะ หามหามตองตองไว้เนาะ วันนี้พี่คิดว่ายังไงก็มาหามอยู่แล้วล่ะมาหามมาเบิ้ลอยู่แล้วนะ เมื่อคืนนี้ รัสเซียเนาะ แบบสุดยอดสุดยอดรัสเซียเข้าทุกหุ้นน่ะเมื่อคืนนี้นะ คู่น่ะคู่76แล้วก็อะไรอีก36น่ะโหมาทุก นั่นเลยสามรัฐเลยมาครบเลยเนาะ สุดปังเลยเมื่อคืนเนี้ย วันนี้พี่ก็ให้ไปแล้วนะ พี่จะบอกยังไงดีอะ พี่ให้ไปแล้วแต่พี่ก็เอาตัวเด่นที่พี่ชอบอะนะ กาชาติของเรากาชาติด้วยดูให้ดีๆนะคะน้องๆกาชาติพี่ก็ทำให้แล้วเรียบร้อยชุดเดียวกันนะ ไม่ใช่ชุดเดียวกันแต่ลงที่เดียวกันแต่คนละชุดอยู่นะ เลขไม่เหมือนกันนะวันนี้เนาะ แต่เมื่อคืนนี้ถ้าเอาดาวไอ้นั่นอะที่พี่ลงผิดน่ะ มาเล่นเนาะ ดาววีเหรอ ดาววีหรืออาปกเมื่อคืนนี้ ปัง กาชาติเมื่อคืนเนี้ย โหเสียดายเนาะ แต่วันนี้ก็ยัง อยู่ดีอ่ะพี่ก็ทำชุดของเขาอยู่ดีน่ะ นะของใครของมันค่ะน้องๆวันนี้โทษใครไม่ได้ละ พี่แยกทำยังไงก็ไม่ผิดถ้าผิดก็คือพี่ทำไม่ถูกเนาะแต่เมื่อคืนนี้ผิดแน่นอนแน่นอนสลับกัน พี่มาดูย้อนหลังโอ้ตายแล้วนอนไม่หลับทำไมสะเพร่าขนาดนี้ มาดูอ่ะเขียนคำว่าดาวปกอยู่นะดาวปกแต่เอาไว้ข้างบนไง ดาวปกเอาไว้ข้างบนแต่ดันไปเขียนเป็นดาววี เพราะว่าเขียนข้างบนคิดว่าจะเป็นดาววีเนาะ เพราะว่าพี่ทำเสร็จแล้วพี่ก็เขียนเรียงกันไว้ว่าจะลอกไงจะลอกอะน้องๆสายตาอะไรของเขาเนี่ยโอ้ยมั่นใจมากนะเมื่อคืนนี้ โอ้ยมันแค่3กับ4เนาะสลับกันน้องๆค่ะ3กับ4นอกนั้นมีหมดเลยนะ ตัวเดียวกันเลยมี3กับ4นี่สลับชุด นะ นอกนั้นเหมือนกันหมดทุกตัว นะคะน้องๆ ก็มี012ใช่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิด01237แล้วก็01247เนี่ย ผิดกับ7กับ4เอ้ยผิดกับ4กับ3แค่นั้นเอง แต่ตัวเด่นน่ะสังเกตตัวเด่นน่ะถ้าพี่เอาเด่นเนี่ยมันมาทั้งสองชุดเลยอะเด่นน่ะ อ้าว ก็สลับเต็มที่แล้วค่ะสลับกันเต็มที่เลยอะวันนี้ไม่สลับ ถ้าเกิดเอดาวปกติ ไปออกดาววีก็คือพี่สะเพร่าอะเนาะ คือพี่ไม่ดีอ่ะเอาอย่างนี้ค่ะน้องๆวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาแต่เด่นไปชนกันเลยไป นะ พี่แนะนำอย่างนี้เลยเอาตัวเด่นไปชนกันเลย6 7 0 9นั่นน่ะ4ตัวนี้นะไปชนกันเลยนะถ้าน้องๆไม่เล่นตามไอ้นี่นะ ว่ามันบ่อยแล้วนะ นะ 67 0679นี่อะไรเนี้ยนะ ไปชนกันเลยดีไหม เพราะเมื่อคืนพี่ละเมอก็เข้าไปเลยนะ รอบพิเศษเห็นไหม ฮานอยนะถ้าใครได้ฟังพี่นะ อาจจะถูกนะ พี่ให้เล่นน่ะ ถ้าออกอันแรกแล้วก็เราไปเล่นตัวใหม่อีกมันก็สบายใจนะ ถ้ามันออกแล้วเราก็รู้แล้วว่ามันออกเราถูกแล้วอะไรเงี้ยเนาะ แล้วพี่ก็ให้มาก็ถูกมาหลังๆนี่ถูกหมดเลยนะ ทั้งชุดปกติแล้วก็ VIP เนาะ เพราะพี่เข้าไปบอกข้างในน่ะ ถึง VIP นี่เราก็เล่นชุดเจาะ พี่ก็ลงชุดเจาะให้ แต่ตัวรูดพี่ลงนะไม่ถูก เพราะพี่เปลี่ยนใจ ไปเอาอีกตัวหนึ่ง นะ แหมก็ออกตัวเด่นอยู่ดีอะ04โห สุดยอดสุดปังนะ ถ้าใครเล่นตามที่พี่อันนี้นะ รูดเจาะนะ เข้านะวันนี้นะ เข้าทั้งสองรอบเนาะ สามรอบกับเฉพาะกิจเนาะ เฉพาะกิจก็43นะคะน้องๆ ปังไหมล่ะ ก็โอเคนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ เราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนรวยรวยปังปังไปด้วยกันนะคะวันนี้ ตามนี้นะคะ ส่วนสามรัฐพี่ให้แล้วนะ พี่ไม่ลงกลัวไม่ทัน เดี๋ยว บอกอ๋อเพราะยังไงถ้าน้องๆอยู่ในนั่นเนาะ ก็คงรู้ว่าพี่ให้อะไรเนาะ พี่ให้029นะ ตัวเด่นเนาะ029 029 แล้วก็ให้ไปชุดไอ้นั่นก็ 01279นะคะน้องๆ 01279เนาะโอเคนะคะ น้องๆค่ะ ตามนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ